จริงๆวันเนี้ย กูไม่ได้ไม่ชอบสิ่งที่มึงทำนะ กูก็แค่ ทำตัวไม่ถูกอะ กูไม่เคยมีแฟนมาก่อน กูไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไงให้มันโอเคอะ แล้วเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น สายตาที่แต่ละคนเขามองมา เขาคิดอะไรกันอยู่อะ เขาจะโอเคใช่ไหม ถ้าเห็นกูกับมึง รักกันอะ กูขอโทษนะ ที่กูมัวแต่แคร์สายตาคนอื่น จนลืมความรู้สึกของมึงอะ
ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครอะ โลกนี้มันไม่ได้มีใครมานั่งสนใจเราขนาดนั้นหรอก
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง เราจับมือกันอยู่ ก็ไม่มีใครมาสนใจเลย
งั้นถ้ากูจะหลับตรงนี้ คงไม่มีใครสนใจใช่ปะ
ใช่ แต่มันคงจะไม่ได้หลับตอนนี้ใช่ไหม เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมไม่มีใครสนใจเราเลย เชื่อกูยัง
เธอทำให้ฉันค้นเจอ ได้เป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีกว่า
ในเวลาที่แสนวิเศษ ความรู้สึกนี้ที่ไม่เคยได้จากใคร
เธอคือความรักที่ขาดหายไป ความสุขที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ก็เพิ่งจะรู้ว่ารักดีอย่างไร โชคดีแค่ไหนที่ได้มีเธอ
เติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไป ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะดีได้มากเท่านี้